ช้าก่อนครับวัยรุ่นวันนี้ผม ADS ขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมชั้นนำมากมายนะครับ ที่สะดวกและปลอดภัยสุดๆ การันตีคุณภาพจากผู้ใช้บริการจริงมากกว่า 200,000 คนนะครับ เดือนนี้พบกับโปรโมชั่น 12 12 นะผม แอดไลน์ @cleverpay เพื่อดู Code ส่วนลด 100 บาททุกวันนะครับ มีจำนวนจำกัดนะ 2. กิจกรรมบนเพจนะครับพ่อมด Clever Pay เนี่ยแจกของจุกๆ มูลค่ามากกว่า 30,000 บาทนะครับ และอย่าลืม มี Code ส่วนลดของผมเนี่ย 8e88 เพื่อเป็น Code ส่วนลดเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับผม เปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดก็ต้อง Clever Pay นะครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนๆมิตรรักชาว ROV ทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผมเอเดียเดอีกแล้วนะจ๊ะ จัดไปครับผมสำหรับวันนี้ก็อยู่กับอ้อยเช่นเคยนะครับแต่ไวโอเลตมันลาคีกูไปตัวหนึ่งไอเวนโอเคไม่เป็นไรครับ ก็สำหรับวันนี้ก็อยู่กับอ้อยนะครับ ชนป่ากับ โบบารอนนะตัวใหม่นะครับตัวใหม่ที่เพื่อนๆก็รู้อยู่แล้วนะครับว่า damage นี้แรงสุดขั้วนะครับทุกคน โอเคไวโอเลตโดน first blood ไปตัวแรก จัดไปครับต้นเกมไม่มีอะไรมากครับเราก็ฟาร์มกันไปก่อนนะครับผม จัดไปฮะ สำหรับอ้อยนี่ผมก็พูดไปเยอะนะ แต่ตอนนี้ก็คงไม่มีมากโอ้โห ขอโดนกดดันเยอะๆหน่อยดิวะไอ้น้อง จะได้ตึงๆนะ เพราะว่าแรงคอนต้นนี้มันไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นะครับมันจะตึงเฉพาะตาที่เราโดนพวกเสมออะไรอย่างงี้นะ โอเค ก็ฟาร์มไปก่อนนะ ไม่มีอะไรมากครับรอเล่น fight มังกรนะทุกคน เล่นอ้อยอย่าเพิ่งพยายามอย่าเพิ่งใช้ ulti นะ ulti เนี่ยเราควรเก็บไว้ใช้ตอนแบบว่า fight ใหญ่นะครับ เพราะว่าเราจะได้เข้าไปล้วงแล้วเราจะได้ออกได้นะ โอเคนะน้องนุอ้าว อะไรวะ อันนี้ก็คงจะเป็นกันหลายคนนะเวลากด skill แล้วแม่งไม่ลงนะทุกคน เฮ้ยเล่นได้นะ mage เรา4แล้วนะครับ ยัดเลยแล้วกันแตกหนึ่ง มาดิ ขอสักตัว โอ้โหโดนดึงแตกสองไว้ไม่เป็นไร เอาได้เอาได้เอาได้โบบารอนโอ้โหหลบอีก แม่งเอาเรื่องจัดนะครับโบบารอนเรา ก็สำหรับโบบารอนนะส่วนตัวผมว่ามันเป็นตัวไคนะครับคือมันอารมณ์ feel carry นะแต่มันไม่ได้แรงอ่ะมันต้อง buff อีกนะถึงมันจะเก่ง ผมรู้สึกว่ามันแบบค่อนข้างแบบว่า ยังทำอะไรมากไม่ได้นะครับต้องพึ่งเพื่อนเยอะเกินนะ late เกินด้วยนะครับตัวมันอ่ะกว่าจะแรงอ่ะ เดี๋ยวดูตัวใหม่ที่กำลังจะเข้ามาเลย ผมว่าเข้ามาแป๊บเดียวโหดกว่าโบบารอนเยอะเลยนะ จัดไปครับ เดี๋ยวเราฟังไปก่อนนะทุกคนเรามี ulti นะเราไปเติมเลนบนได้อยู่นะครับ โอเค ผมก็จะขึ้นรองเท้าลด cooldown นะ แล้วแต่เพื่อนๆนะครับว่าจะเปลี่ยนตอนไหนนะ ถ้าเราเจอ CC เยอะๆหรือ late game แล้วออกรองเท้าต้าน CC ก็ได้นะครับ โอ้โห ไวโอเลตแตกไปแล้วนะครับทุกคน โอเค เอา เฉีย นึกว่าดักพุ่มอยู่นะครับ ที่ไหนได้ กูยืนอยู่นอกพุ่มนั่นเอง โอเค เฮ้ยโดดมาดิ จะเล่นนะเพื่อนถอยก่อนดีกว่ามั้ง เคลียร์กลางก่อนนะครับ เราไม่ต้องไปรีบเล่นเท่าไหร่นะ ของยังไม่มีนะครับเราฟาร์มไปก่อนเลยนะ โอเคไม่มีคนตีนะครับเราก็ฟาร์ม timing เราไปก่อนนะ คือของเรายังไม่มีเราก็ไม่จำเป็นต้องไปรีบฆ่าใครนะครับ จริงๆถามว่าฆ่าได้ไหมได้ครับถ้าเรา gank นะแต่ว่าผมกดโซโล่มาไง ทีมไม่รู้ว่าเราจะเข้าจังหวะไหนนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรอจังหวะทีมเข้าก่อนแล้วเราค่อยเข้าไปหลอยซากนะ อย่างนี้ ชนหน้าไปหนึ่งทีโอ้ยโอ้โห ไอ้เหี้ย CC stun กูจังเลย โอ้ยซวยอย่างนี้ก็ซวยเลยครับผมทีมเรา เอาแล้วไง ตายครับกิวกอด ฟาร์มกันต่อไปนะครับทุกคน โอเค ก็ฟาร์มไปก่อนแล้วกันนะ หาของก่อนตอนนี้ตังเราค่อนข้างจะจนเลยนะครับ เราไม่ได้ฆ่าด้วยนะจริงๆผมเล่นอ้อยนี่เรา ทุกคนอะแบบต้นเกมคือควรจะได้ฆ่าสักหน่อยนะครับถ้าเราไม่ได้ฆ่าเลยนี่เราก็จะลำบากนะ อย่างผมมี assist 2ตัวนะครับตายไป1นะ แล้วก็ไม่ได้ฆ่าด้วยนะครับเดี๋ยวรอเราได้ฆ่าสักตัวหนึ่งก่อนนะครับ การเงินเราจะกลับมาดีนะ เลนล่างผมไปเวทป่าเขาก่อนนะครับเวเลสมา กูโดดออกไอ้ชื่อ ไอหมิงตัวนี้โอเคครับไปเติมบนนะ เวเลสมากลางนะครับอย่างนี้เรา น่าจะได้ฮายาเตะได้นะ2สลิงผมน่าจะถึงฮายาอยู่นะครับ แต่ฮายาไม่อยู่นะเอาป้อมแล้วกันนะครับ ไวโอน่ากำลังเดินขึ้นมานะ เอาป้อมมันก่อนชนแม่งเลย ไวโอมาพอดีนะครับอุ้ย ulti หนีเหรอน้องโอเคกูโดนละ มี ulti อยู่ ย่ำมาเด โอเคหมิงฮิวให้นะ เวทป่าเลยแล้วกันนะครับไหนๆก็มาแล้วนะโบบารอนกำลังมานะครับผมว่าต้องมาตีตัวนี้นี่ไงโดนกู การอ่านเกมของพี่นี่มันขาดจริงๆนะฮะ จังหวะเห็นเขาอยู่พอดีนะครับ คิดไว้แล้วว่าเขาก็ต้องมาตีตัวเล็กอยู่แล้วนะฟาร์มเขาเล่นป่านะครับโบบารอน คือตัวมันป่าได้นะเพราะว่าผมมองว่าตัวมันเป็นตัวค่อนข้าง late อะถ้ายืนเลนยังไงก็แบบว่ากว่าจะเก่งอะ เข้าใจความว่ากว่าจะเก่งวะ หายาแตก ย่ำกระหม่อม ไปไหนอะไปไหนละน้องโอเค พี่เกาหลังให้สะบัดนะเฮ้ย มาดิสวนนะ กูโดนแล้วโอ้ยจริงๆผมว่าผมน่าจะสวนได้นะเอาจริงๆอะ ถ้าขวนโดน2ตัวนี้น่าจะแบบเลือดหายพร้อมกันเราก็น่าจะสู้ได้นะ แต่ไม่เสี่ยงครับ ไอเทมยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ จัดไปครับฟาร์มหา ulti ไปก่อนนะทุกคน ulti เราก็กลับมาแล้วนะ stack ซุ่มนี่แม่งตีแบบแป๊บๆ ulti cooldown นะ โคตรไว มาครับ Broken Spear ผมมาละ ใครจะสู้อ่ะจังหวะเนี้ย <laughs> ใครจะสู้วะ โอเคครับ ฟาร์มไปก่อน ไม่รีบไม่รีบ ทีมเราเล่นแล้วนะเดี๋ยวเราไปเติมเพื่อนดีกว่า ตีให้หมดเลยดีไหม เวเลสมาครับ จังหวะนี้มาดิ ย่ำกะโหลกไป อุ้ยทีมเราตายเลยมาดิครับเวเลสโอเคได้เวเลสมานะ ในสกอร์ผมมา 4-1 แล้วนะครับ ถือว่าค่อนข้างกลับมาแล้วนะ อย่างที่ผมบอกอะถ้าเราแบบ หาเงินได้อันดับหนึ่งเนี่ยเห็นไหม เอ้ยลีเลีย ulti ไปแล้ว ย่ำกะโหลกไปตายนะครับ มาดิเฮ้ยโบ ulti ไล่ สวนเลยเพื่อนสวนเลยสวนเลยกูมาแล้ว double kill ไปครับผมเก็บมา2ก็เวลาเราเจอลิเลียเนี่ย พยายามโหนสลิงให้เขาแบบ แปลงร่างเป็นหมานะครับหรือว่า กลับร่างเป็นคนนะแต่ผมว่าเราฆ่าเขาตอนกลับร่างเป็นคนนี่จะง่ายกว่านะครับ เพราะเวลาเขากลับร่างเป็นคนเนี่ย มันจะ cooldown ประมาณ4-5 วิอยู่นะครับ ulti อ่ะ แล้วมันก็ถ้าไม่มี flick จริงๆก็สู้ก็รอดยากนะ ต้องพูดอย่างนี้ ผมปิดมาก่อนโอ้โหเฮียมาเลือดเต็ม แล้วน่าจะข่วน มาดิ ulti กี่วิโอ้โห อมตะอะไรนานนะ ตายไป เคลียร์กลางเลยอย่างนี้ ปิดฮายาคิวก่อนน่าจะแตกนะ คิวก่อนกูตายนะครับ ไปไหนน้อง ulti ย่ำกระโดดมาขอข่วนทีนึงขอข่วนทีนึง <laughs> ขอข่วนทีเดียว โอเค ก็ตอนนี้ไอเทมเรามาก็ full แล้วนะครับต่อไปเราก็ขึ้นดาบแดงนะถ้าเราไม่โดน ถ้าฝั่งนู้นมันไม่ได้แรงมากเราไม่ต้องไปออกดาบอึดก็ได้นะครับ หรือเราจะขึ้นดาบแดงดาบอึดชิ้นสุดท้ายก็ได้นะอันนี้แล้วแต่เพื่อนเพื่อนถนัดกันนะครับ โอเคครับ เฮ้ยกูฆ่ามา8แล้วเหรอ ตอนแรกยัง0ตัวอยู่เลยนะตอนนี้มา8ละ เอาเรื่องจริงๆนะครับผมโบบารอนกับลิเดียนะปิดหลังได้ ขอนะเอ้า อะไรวะ ไปไหนอะเอาลิเลียนะครับ เนี่ยถ้าเป็นหมามันจะฆ่ายากหน่อยเพราะมี step โดดอีกทีนึงโอเค เพราะหมามันมีโดดอีกทีนึงนะครับมันก็จะยากหน่อยนะ แนะนำแบบว่าให้โดดล่อเขาตอนเป็นหมาแล้วกลับมาเป็นคนจะฆ่าง่ายนะครับเขาก็จะมีแค่ skill stun อะไรเงี้ยแต่ว่า อ้อยมันแรงนะครับโดดข่วนทีนึง ulti ก็ตายแล้วนะครับถ้าไม่มี flick นะ โอเคครับฮายาดันบนนะผมปล่อยบนเลย ไม่ต้องรีบครับยังไงก็ชนะตาเนี่ยนะ แต่สกอร์ก็ยังไม่ได้ห่างกันมากนะครับห่างกัน10ตัว11ตัวนะครับไม่เยอะเท่าไหร่นะ ปิดลิเลียได้นะผมว่าลิเลียต้องมาทางนี้ อันนะนี่แบ่งเป็นหมา โอเคครับ wave ล่างดันอยู่นะ เอาไงเดี๋ยวเนี่ยกู โอเคคิวก่อนดันกลางผมก็ไปเคลียร์ล่างแล้วกันนะ จะได้ขึ้นบ้านกันนะครับ เอาเลนบนก็ไม่มีใครไปกันด้วยนะ ทีมผมก็ตีมังกรกันอยู่โอเคได้ก็โอเคนะครับ ไม่ใช่อะไรนะ dark มันจะฟรีครับ โบตายนะ เอาให้นะ มาเด โบบารอนเหรอ อันนี้โอ้โหโดนด้วยนะ ถ้าไม่โดน ulti นะผมเอาตาย บอกเลย ถ้าผมไม่โดน ulti เวเลสนะผมเอาเวเลสตายนั้นนะ ถอยก่อนนะครับหาเลือดก่อนนะ อ้อยมี skill หนึ่งดูดเลือดนะครับทุกคน ส่วนเพื่อนยังไม่รู้นะฮะ โอเคทีมเราเล่นกันได้นะเราก็หาเลือดไปก่อนหาเลือดหา ulti นะครับ ไว้เล่นใน fight นะครับ พอ ulti เราเหลือสัก3วิอย่างเงี้ยเราเก็บ stack ส้มไปโหนไปโดดข่วนทีนึงก็ได้นะครับ ulti มันก็เต็มแล้วนะ สัก 2-3 วิอย่างเงี้ยเราเล่นได้เลยนะครับแต่ว่าต้องใช้ stack ส้มข่วนนะ ถ้าทุกคนไม่ใช้ stack ส้มข่วนก็คือแบบ มึงตายฟรีแน่ใน fight อะนะครับ ไม่อยากจะโม้หรอกนะครับผม โอเค โบเอาโบได้นะ ผมโหไม่เอาโบดีกว่า หนีดิโอเค เจอหลอกล่อ ตายไปเฟรดิทูผมมาแล้วนะ ของจริงอะครับน้องๆ ทีมเราเล่นกันอยู่เว้ย ผมไปเอาเลือดก่อนนะทุกคน คือเลือดน้อย ulti ก็ไม่มีนะ ผมก็พูดแบบย้ำๆซ้ำๆแหละไม่รู้จะพูดอะไร ไอเวนนะครับผมโอเค ulti อีก10วินะครับ นี่เราควรที่หนึ่งเห็นไหมประมาณ3วิได้นะครับ ถ้าเราขา ulti ประมาณ 4-5 วินี่เราก็เข้า fight เก็บ stack ส้มเข้า fight ได้เลยนะ จังหวะนี้ทีมรอกูด้วยดิ ฮัลโหล โหจะตาย2โอเคมาแตก ไปไหนอะไวโอเลตไม่ใช่ไวโอเลต เวเลสเหรอนี่เก็บมา2โอเคซื้อไตเกิดครับผมขายดาบแดงเฮ้ย กูหัวเข้ามาทำเหี้ยอะไรอะ <laughs> กูเกือบแตกนะทุกคนโอเคครับผมก็น่าจะจบเกมแล้วนะครับสำหรับตานี้นะ ก็เป็นไงกันบ้างผมสำหรับวิธีการเล่นอ้อยนะครับ step ผมนะใน rank con นะครับ con ธรรมดา อาจจะแบบว่าไม่ได้ตึงจัดตึงจ๋าอะไรนะ แต่ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการเล่นอ้อยนะ คือเอาง่ายๆนะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆเล่นอ่ะ ผมพูดเสมอแหละในคลิปอ้อยพูดทุกคลิปเลยนะครับว่าเวลาเรา ulti ไม่มีเราก็ไม่ต้องเล่นนะครับ ถ้าเราอยาก save นะแล้วผมเนี่ยกด solo rank ซะส่วนใหญ่นะครับ เวลาผมเล่นน่ะผมจะ ปล่อยให้ทีมผมเนี่ยเข้ากันเลยนะครับผมจะไม่บวกไม่อะไรนะเพราะว่า ถ้าเราเข้าตามทีมเปิดให้ทีมเนี้ย เราไม่ได้ call คุยกับทีมนะครับ ทีมมันไม่สามารถตามเราทันได้นะเพราะฉะนั้นน่ะเวลาเล่น solo rank ก็พยายามให้ทีมเปิดแล้วเราก็ ไปล้วงตัวหลังล้วงตัวซากเอานะครับเข้าจังหวะ2แบบเนี้ยนะมันจะเล่นง่ายนะครับโอเคกิวกอดชวนผมไปเล่นด้วยมาทุกคน แต่ผมยังไม่อยากเล่นกับใครนะครับผมไม่เคยเล่นกับใครเลยนะถ้าไม่ใช่เพื่อนผมจริงๆนะผมไม่เคยเล่นกับใครที่แบบเชิญผมไปเล่นเลยนะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับขอบคุณที่กดติดตามนะครับผมไปละบาย